เกิดมาโง่ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าโง่อยู่แบบนั้นตลอดไป มันน่าเสียดาย คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนโง่แต่แรก แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยน บางคนแม้เริ่มต้นไม่เก่ง แต่พยายามจนดีได้ บางคนดีอยู่แล้ว กลับทำตัวแย่ลง บางคนดีแล้ว ก็ดียิ่งขึ้นไปอีก หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ท่านได้เทศนาสอนธรรมะเรื่องนี้ เพื่อให้เรารู้จักดูตัวเองว่า ชีวิตของเรากำลังจะเดินไปในทางไหน และเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราเปลี่ยนจากความมืดไปสู่ความสว่าง มารับฟังกันครับ พระธรรมเทศนาเรื่องคนสี่เหล่า ซึ่งได้แสดงไว้โดยหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ณ วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2525 ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาต่อไป ธรรมะเป็นของสงบ เราไม่สงบ รับธรรมะไม่ได้ เราต้องทำความสงบกาย วาจา และใจ กายสงบก็คือ ไม่ไปหยิบนั่นฉวยนี่ ไม่ต้องกระดุกกระดิก หากว่าจำเป็น จำต้องพลิกไหวบ้าง ก็ไม่เป็นไร วาจาสงบ คือไม่ต้องพูดต้องคุยกัน ใจสงบ คือให้ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา อยู่ในอารมณ์อันเดียว เป็นสมาธิอยู่ในตัว เรียกว่าใจสงบ การฟังเทศน์ก็ต้องการให้ใจสงบนั่นเอง ถ้าหากว่าใจสงบจนกระทั่งฟังเทศน์ไม่ได้ยินอะไรเลย นั่นแหละถูกต้องแล้ว ฟังเทศน์ในที่ใดๆ หรือในอุบายอันใด ก็เพื่อสงบแห่งใจนี่เอง พระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าเทศน์ให้พระภิกษุสงฆ์ฟัง ก็ต้องการให้ใจสงบเป็นสมาธินั่นเอง เราทำใจให้สงบนะถูกแล้ว ไม่ต้องไปพูดมาก มันถูกใจของเราแล้ว ใจมันสงบแน่วแน่เต็มที่เลย มันก็ถูกแล้ว ฟังมากไปสักเท่าไหร่ ใจไม่สงบ ก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร การฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ที่พระท่านเทศให้ฟังนั้น ถ้าตัวของเราไม่สงบ ธรรมะเป็นของสงบ มันก็เข้ากันกับความสงบแห่งธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ อย่างพระท่านบอกว่า ก่อนที่จะฟังพระธรรมเทศนา จะตั้งโสตประสาท คือหูทั้งสอง ไว้สำหรับรับรอง ซึ่งพระสัทธรรมเทศนา ดังอาตมาจะได้วิสัชนาไปในการบัดนี้ จึงขอให้ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา และทำความสงบในใจให้ได้ วันนี้จะเทศนาเรื่องคนสี่เหล่า คนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ต้องตกอยู่ในจำพวกสี่เหล่านี้ทั้งนั้น ไม่นอกเหนือไปจากคนจำพวกสี่เหล่านี้ไปได้ คือ 1. ตโมตมะปรายโน คนมืดมาแต่เบื้องต้น แล้วก็มืดต่อไปอีก จำพวกนี้ใช้ไม่ได้ 2. ตโมโชติปรายโน มืดมาแล้วสว่างไป นั่นก็ยังดีหน่อย 3. โชติตโมปรายโน สว่างเบื้องต้นแล้ว มืดเบื้องปลาย พวกนี้ใช้ไม่ได้เหมือนกัน 4. โชติโชติปรายโน สว่างมาแล้วก็สว่างไป นั้นดีมาก บางคนเกิดมาไม่รู้เดียงสาอะไรเลย เหมือนกับมดกับปลวก มืดตื้อไปหมด พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว เรื่องศีลเรื่องธรรมแล้วไม่ต้องกล่าว เข้าใจว่าตัวเองโง่เง่าเต่าตุน ไม่มีสติปัญญา แล้วก็เลยไม่ทำความดีต่อไป เห็นว่าหมดวิสัยของตัวแล้ว ซ้ำเติมให้โง่ให้ทึบ ให้ตื้อเข้าไปอีก เรียกว่ามืดมาแต่ต้น แล้วก็มืดต่อไปอีก ขอให้คิดดู คนเราเกิดขึ้นมา ถ้าไม่มีการศึกษาเล่าเรียน จะเอาความรู้มาแต่ไหน เรียนอย่างน้อยที่สุด มันก็ได้ความรู้ ถ้าถือว่าตนโง่แล้ว ไม่ศึกษาเล่าเรียน และไม่ปฏิบัติ มันก็ยิ่งโง่ขึ้นไปกว่าเก่า คนที่เข้าใจผิดเช่นว่านั้น ทำผิดพลาดจากการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เลยทีเดียว แทนที่จะคิดว่าความมืด ความโง่ของเรานั้น เราจะต้องแสวงหาเครื่องสว่าง เป็นเครื่องส่องทางของเรา ถึงไม่ได้มาก สักนิดเดียวก็เอา จึงจะเป็นการดี คนนั้นเรียกว่าค่อยสว่างขึ้นหน่อย นับว่าดี อย่าไปถือว่า นิสัยบุญวาสนาเราไม่ให้หรือไม่ส่งเสริม บุญวาสนา นิสัยใจคอของเรา มันต่ำต้อย ไม่สามารถที่จะเจริญภาวนา ทำสมาธิได้ เลยทอดอะไรเพียงแค่นั้น บุญวาสนานิสัยของเรา เรารู้แล้วหรือ เราเห็นแล้วหรือ ภพก่อนชาติก่อนเราทำอะไรไว้ มันจึงโง่เง่าเต่าตุ่น ทื่อ ทำอะไรก็ไม่เป็น เราไม่เห็นไม่รู้เรื่องเหล่านี้หรอก แต่โดยเหตุที่เราไม่มีปัญญา ก็เลยถือเอาเฉยๆนี่แหละ ว่าบุญวาสนาแต่ก่อนเราไม่มี จะให้บุญนั้นส่งเสริมเราเอง เมื่อไรบุญวาสนามันจึงจะส่งเสริม ให้เราต้องขวนขวาย ต้องแสวงหา ต้องอบรมเอาเองสิ ถ้าไม่อบรม มันจะเกิดจะเป็นหรือ บุญวาสนามันจะส่งเสริมอะไรให้เรา เกิดขึ้นมาก็นอนแปะก้นเพียงแค่นี้แหละ บุญวาสนาไม่มีอะไรให้เรา เรานี้แหละจำเป็นจะต้องทำ บุญก็ตัวของเรา วาสนาก็ตัวของเรา นิสัยก็ตัวของเรา เราทำให้มันเกิดขึ้นมาสิ ทำแล้วมันต้องได้ ถ้าไม่ทำมันจะได้อะไร ให้เข้าใจอย่างนั้น ให้ปฏิบัติอย่างนั้น มันจึงจะเจริญต่อไป พวกที่มืดมาแล้ว สว่างไปนั้นดี บุคคลผู้แสวงหาประโยชน์ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องแสวงหาทางพ้นทุกข์ แสวงหาความดี เกิดขึ้นมาไม่มีใครจะเป็นนักปราชญ์มาตั้งแต่เกิด จะเป็นผู้รู้ ฉลาดเฉลียวมาตั้งแต่ต้น ไม่มีทั้งนั้น มันต้องอาศัยการศึกษา เล่าเรียน การฝึกฝนอบรมเป็นสิบสิบปี กว่าจะเป็นศาสตราจารย์ อาจารย์เขาได้ นั่นเรียกว่า มืดมาแต่ต้น ค่อยสว่างตอนปลาย อันนั้นดีมาก ถ้าเป็นได้อย่างนั้น บุญวาสนาบารมี มันต้องเป็นพื้นฐานของบุคคล สำหรับให้คนบำเพ็ญต่อไป พวกสว่างเบื้องต้น และมืดบั้นปลาย อันนี้ไม่ดีเลย เกิดขึ้นมาเป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลม เกิดในตระกูลผู้ดี มั่งคั่งบริบูรณ์ สมบูรณ์ทุกประการ มีเกียรติยศชื่อเสียงอะไรต่างๆ แต่กลับทำตัวเป็นคนเลว ทำชั่วยิ่งร้ายไปกว่าเก่า เราสามารถที่จะทำอะไรได้ทุกอย่าง เพราะมีเงินมีทอง มีชื่อเสียง มีตระกูล พ่อแม่ของเราร่ำรวย มีอำนาจวาสนา ทำดีก็ได้ ไม่ทำ กลับมาทำชั่ว เมื่อทำไปแล้ว ยากที่จะกลับคืนมาหาความดีได้ คือมันเลวทรามมาแล้ว นิสัยชั่วช้า ติดสันดานของตนเข้าไปแล้ว จะกลับคืนมาเป็นคนทำดี ก็อับอายขายขี้หน้าเขา นั่นทำให้สังคมเสื่อม ทำให้สังคมเดือดร้อน ทำให้คนอื่นวุ่นวาย เพราะเหตุเราคนเดียวเท่านั้น เรียกว่าสว่างมาแล้วกลับมืดไปอีก ร้ายกาจกว่าเพื่อน ร้ายกว่าที่ว่ามืดมาแล้วกลับมืดไปอีก สว่างมาแล้วมืดกลับไป ร้ายกว่าพวกอื่นๆทุกพวก เรียกว่ารู้แล้วแกล้งทำไม่รู้ โชติโชติปรายโน พวกสว่างมาแล้วก็สว่างต่อไป นั้นดีมาก เราเกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง สมบูรณ์บริบูรณ์ มีเกียรติยศชื่อเสียง มีเงินมีทองมากมาย ไม่คิดถึงตัวเราว่าอุดมสมบูรณ์ เพราะบุญวาสนาบารมีแต่เก่า อันนั้นเห็นได้ชัด ไม่ต้องเกิดอดีตญาณหรอก เห็นได้ในปัจจุบัน คนที่มีเมตตาปราณี เอ็นดูสงเคราะห์คนอื่น ตัวเองก็อยู่ในศีลธรรม แล้วก็แนะนำคนอื่น ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ให้ประพฤติดี ประพฤติชอบ ประกอบแต่การกุศล เจริญรุ่งเรืองด้วยตนเอง แล้วก็สอนให้คนอื่นเจริญรุ่งเรืองไปด้วย ตัวของเราก็ยิ่งได้รับความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก กว่าปกติธรรมดา เขาได้รับคุณงามความดี เขาก็นิยมนับถือ ยกย่องสรรเสริญผู้ที่สอนเขา นั่นแหละ การทำคุณงามความดีก็เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเรารวยแล้ว มีเกียรติยศชื่อเสียงแล้ว ก็ข่มเหงคนอื่น กลับเป็นความชั่วมืดต่อไปอีก นิสัยคนมีจริยธรรม คนทำความดี ได้ความปลื้มปิติ อิ่มใจแล้ว อยากสอนคนอื่นๆ ให้ทำตามเป็นธรรมดา ธรรมที่ควรปฏิบัติสำหรับคนสี่จำพวกนี้ก็คือ พวกแรก พวกตโมตมะปรายโน เราเป็นคนทุกข์ คนจน ไม่มีสติปัญญา ไม่คิดจะทำสมาธิภาวนา คุณงามความดีอะไรทั้งหมด เลยหมดหนทางที่จะทำคุณงามความดีต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทางที่ถูกก็คือ ควรจะหัดสมาธิภาวนา เพื่อแก้นิสัยบุญบารมีเดิมของตน นอกจากการภาวนาทำสมาธิแล้ว ไม่มีทางอื่นใดที่จะช่วยแก้ได้ ขอให้มีความอดทน พยายามอย่างเต็มที่ ก็จะสำเร็จตามความประสงค์ พวกตโมโชติปรายโน คนเราเกิดมาทุกคนต้องมืดมนด้วยกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าสว่างมาแต่เบื้องต้น ใครเกิดมาจะรู้จักดีชั่ว ฉลาดเฉลียวมาแต่เบื้องต้น ไม่มีหรอก ถึงชาติก่อนจะเรียนรู้มาแล้วก็ตาม กลับมาเกิดใหม่ ก็ต้องมาเรียนใหม่ แต่นิสัยเป็นเหตุให้เรียนได้ดีกว่าคนไม่มีนิสัย พระพุทธเจ้าท่านก็เกิดมาเป็นปุถุชนเสียก่อน แต่เป็นอัจฉริยะบุคคลคนหนึ่งเท่านั้น พระโสดาบัน พระสกิทาคามีในชาติก่อน เมื่อกลับมาเกิดก็ต้องเป็นคนธรรมดานี่แหละ ในกามโลกไม่มีที่เกิดของเสขบุคคล พระอนาคามีก็ไปเกิดชั้นสุทธาวาสเสียแล้ว แปลว่าเกิดเป็นคนธรรมดาแล้ว นิสัยวาสนาแต่ต้นนั้นมันหากบันดลบันดาล และได้ยินได้ฟังธรรม เกิดความรู้ความฉลาดเฉียบแหลมยิ่งกว่าหมู่เพื่อน สามารถกลับตัวให้เป็นคนดี เป็นพระโสดาบัน สกิทาคามี หรือพระอรหันต์ต่อไปได้ นี่แหละบุญวาสนาแท้ ไม่ใช่เอาโสดาแต่ก่อนมาเป็นโสดาเดี๋ยวนี้ จะเอาสกิทาคามีแต่ก่อนมาเป็นสกิทาคามีเดี๋ยวนี้ไม่ได้ จึงว่าเราเกิดมาแล้วเป็นคนมืดมาก่อนทุกคน แต่คนมืดนั้น พยายามตั้งใจที่จะเป็นคนสว่าง เห็นเขาทำดิบทำดีก็อยากทำดีอย่างเขา ก็ตั้งใจพยายามทำดี ความพยายามทำให้ได้รับผลสำเร็จ ศาสนานี้สอนให้ทำ ไม่ใช่ให้อยู่เฉยๆ พระพุทธเจ้าสอนให้ทำทั้งนั้น ต้องพยายามทำจริงๆจังๆ จึงจะดีต่อไป เราจะไปอ้างกาลเวลา อ้างธุรกิจการงานต่างๆนั้นไม่ได้ นั่นมันเป็นเพียงเครื่องประกอบอาชีพของคนเราเท่านั้น มันไม่ใช่ของเรา ของเราแท้ก็คือการกระทำคุณงามความดี หัดสมาธิภาวนา ตั้งสติ กำหนดจิต นี่แหละเป็นของเราแท้ๆทีเดียว คนอื่นมาแย่งเราไม่ได้ เราทำแล้วก็เป็นของเรา การหาเงินหาทอง ข้าวของสมบัติต่างๆ มันเป็นของภายนอก ไม่ใช่ของเรา เราใช้เมื่อยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ตายไปแล้วไม่เห็นเอาไปได้สักคนเดียว ให้คิดเสียอย่างนั้น ให้ทำสมาธิภาวนาทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน อันนี้เป็นของเราแท้ๆ ควรทำ โชติตโมปรายโน สว่างแล้วกลับมืด เรื่องพักนี้มีมากทีเดียว เมื่อหัดสมาธิภาวนา เกิดความรู้ความฉลาด พูดจาพาทีคล่องแคล่ว เพราะเป็นของเกิดขึ้นมาในใจของตนเอง ต่อมาเกิดความประมาทในกิจวัตรและข้อวัตรต่างๆ ในการทำสมาธิ สมาธิภาวนาเลยเสื่อม เสื่อมแล้วคราวนี้ทำไม่ถูก ทำอย่างไรทำอย่างไรก็ทำไม่ได้ เลยเบื่อหน่ายขี้เกียจ ในที่สุด เป็นพระก็สึก เป็นชีก็สละชีเสีย เป็นฆราวาสก็สละวัดเสีย เลยไปหากินตามปกติธรรมดา เลยกลับเสื่อมเสีย แทนที่จะเจริญต่อไป อันนี้แหละ น่าเสียดายด้วย น่าสงสารด้วย ของดีๆ ทำมาแล้ว กลับทิ้งทอดทุระเสีย มิหนำซ้ำบางคน ยังพูดหยาบๆดูถูกอีกว่า ศาสนานี้ทำเท่าไหร่ก็ทำเถิด ข้าพเจ้าทำมากแล้ว ถึงขนาดนั้นยังไม่เป็นไป ยังเสื่อมเสียได้ จึงเป็นที่น่าเสียดายมาก ที่มาเหยียดหยาม ดูถูก การบวชเรียน การเข้าวัดฟังธรรม และศาสนา ขอนำเรื่องของชายคนหนึ่งมาเล่าสู่ฟังว่า เธอเคยได้ฐานันดรเป็นใบฎีกามาแล้ว เธออยู่ไม่ได้จึงสึกออกไป ดื่มสุราเป็นเยี่ยม และภรรยาก็นักดื่ม ยิ่งกว่าสามีเสียอีก เที่ยวประกาศหมู่เพื่อนว่า เข้าวัดฟังธรรม จำศีลไม่เห็นได้อะไรเลย ถ้ามรรคผลนิพพานมีจริง ฉันทำมามากคงสำเร็จแล้ว ต่อมาเธอเกิดเป็นโรค ไปโรงพยาบาล หมอรักษาไม่ได้ เงินค่ายาก็ไม่มี หมอก็ถามถึงที่อยู่ เธออ้างเอาวัดแห่งหนึ่ง ว่าเธอปลูกบ้านอยู่ใกล้วัดนั้น หมอเขาสงสาร เขาเลยไม่เอาค่ายา แถมยังให้ค่ารถเดินทางกลับอีกด้วย เธอกลับมาแล้ว มาเล่าให้พระฟังตลอดหมด แต่โรคนั้นก็ยังไม่หาย พอเป็นหนักเข้า เธอได้นิมิตว่า เธอได้พูดคำหยาบคายแก่พระ เธอได้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาโทษพระ พระท่านก็ให้อโหสิกรรม แต่กว่าเธอจะรู้ตัวมันสายเสียแล้ว นี่แหละ บาปบุญคุณโทษเป็นของมีจริง จึงไม่ควรประมาท เราประมาทแล้ว ยังสอนให้คนอื่นประมาทอีกด้วย กรรมใดๆก็ตาม เมื่อมันยังไม่ให้ผล ก็ดูเหมือนไม่มี ต่อเมื่อมันให้ผล ก็หมดหนทางแก้ไข นี่เรียกว่า สว่างแล้วกลับมืดบอดอีก พวกสว่างแล้ว สว่างต่อไปนั้น ไม่มีที่ติ โชติช่วงตลอดเวลาเลย สรุปได้รวมความแล้วว่า ศาสนานี้สอนให้กระทำ ได้น้อยได้มากก็ทำ ถึงจะได้น้อย ก็ยินดีพอใจกับการกระทำของตน เรามีมือน้อย ก็รับเอาแต่ของน้อยๆ รับเอามามากเกินไปก็ไม่ได้ เรากำลังน้อย เราก็แบกก็หามเอา เท่าที่มันแบกไหวนั่นแหละ เอามากกว่านั้นก็แบกไม่ไหว หลังหัก ความยินดีตามมีตามได้ ท่านบอกว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่า หาประมาณไม่ได้ อะไรทั้งหมดก็เหมือนกัน ไม่ว่าธรรม ไม่ว่าของภายนอก มีน้อยและไม่พอใจ มักจะเสียหาย พอใจกับธรรมที่มีอยู่ เป็นอยู่ในตัวของเรา เช่นเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เห็นมนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แล้วเอาทุกข์นั้นมาเทียบกับทุกข์หรือสุขของเรา แล้วจะเห็นว่า ทุกข์หรือสุขของเรานั้นจะเทียบกันไม่ได้ ในเมื่อเรามีความสุข เอาทุกข์ของเขามาเทียบกับเรา หรือในเมื่อเรามีความทุกข์ก็ดี จะเอาความทุกข์ของเขามาเทียบกับของเรา ก็ไม่ได้เหมือนกัน ความสุขและความทุกข์ของสัตว์ที่เกิดมา ย่อมมีไม่เหมือนกัน แต่ทุกข์มากและทุกข์น้อย เพราะความเข้าใจไปยึดถือต่างหาก เราเกิดมาอยู่ในโลกอันนี้ ทุกๆคนจำเป็นจะต้องได้ประสบด้วยกันทั้งนั้น ผู้คิดเห็นเช่นนั้น จิตย่อมไม่มีอคติใดๆ ในสัตว์มนุษย์ทั่วไปมีแต่ความเมตตา ปรารถนาอยากจะให้เขาเหล่านั้น ได้รับแต่ความสุขถ่ายเดียว เมื่อเขาเหล่านั้นได้รับความสุข พ้นจากทุกข์แล้ว ก็พอใจ อิ่มเอิบใจ เบิกบานหรรษา หน้าตาผ่องแผ้วอยู่เป็นสุข มันเลยกลายเป็นพรหมวิหารฌานไปในตัว นี่แหละ ความพอใจในธรรมที่มีอยู่ในตัว ย่อมเกิดผลประโยชน์อย่างนี้ ฉะนั้นจึงไม่ควรดูถูกว่าเป็นสิ่งเล็กน้อย สุดท้ายนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ชีวิตจะเริ่มต้นจากมืดหรือสว่าง ไม่สำคัญเท่ากับว่า เรากล้าจะเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีหรือไม่ ธรรมะไม่เคยปิดกั้นใคร ไม่ว่าบุญวาสนาจะมากหรือน้อย แต่ใจที่ขวนขวายและไม่ยอมแพ้ คือกุญแจที่จะเปิดทางสว่าง ขอเพียงเราหมั่นทำดีในแบบของเรา แม้เพียงเล็กน้อย ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไป โดยไม่มีแสงธรรมอยู่ในใจเลยนะครับ เริ่มต้นวันนี้ด้วยใจที่อยากจะดีขึ้น แม้ทีละนิด ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ